ทารกเงินล้านแสงมณี ส.กาแฟมวยไทย ยอดมวย top five ของประเทศ ผู้มีหน้าตาคมคายถูกใจบรรดาแม่ยก แถมยังประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เด็กจนปัจจุบัน การันตีด้วยเข็มขัด 7 เส้น พร้อมเป้าหมายล่าเข็มขัดเส้นที่ 8 จากเวทีระดับโลกวันแชมเปี้ยนชิพ แสงมณี ส.กาแฟมวยไทยมีชื่อจริงว่าพงศกร สิทธิเดช เกิดเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2540 เป็นชาวอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ชกมวยมาตั้งแต่ 6 ขวบ ทำสถิติชนะ 13 ไฟต์รวด ถือเป็นนักมวยที่มีพรสวรรค์ระดับอัจฉริยะ ต่อมาทำให้เขาผงาดเป็นยอดมวยไทย 2 เวที คนแรกในประวัติศาสตร์ ทั้งยังได้รับรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยม หรือยอดมวยถ้วยพระราชทาน จากสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยปี 2555 ด้วยอายุน้อยที่สุดเพียง 15 ปี แสงมณีเรียนจบคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต และเตรียมศึกษาต่อปริญญาโทในสาขาวิชากายวิภาคศาสตร์ หรืออนาโตมีเกี่ยวกับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต ว่ากันว่าขนาดคนเรียนแพทย์ยังต้องกุมขมับ แต่แสงมณีบอกว่าเขาชอบวิชานี้ เพราะต้องการเรียนรู้เพื่อนำไปใช้รักษาร่างกายตัวเอง หรือไม่อาจจะเลือกเรียนวิชาซึ่งเกี่ยวข้องกับกฎหมายที่เขาชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว ในสังเวียนผ้าใบไฟที่ทำให้แสงมณีแจ้งเกิดก็คือไฟที่ชนะวรวุฒิ ส.อารีในศึกอัศวินดำเมื่อปี 2550 กับคู่ชกรายนี้ขาใจกันมาตั้งแต่สังเวียนภูธรและผลการชกคราวนั้นแสงมณีคว้าชัยชนะไปได้ด้วยฟอร์มการชกยอดเยี่ยมถูกอกถูกใจแฟนหมัดมวยทั่วประเทศ พร้อมแจ้งเกิดฉายาทารกเงินล้านอันมาจากค่าตัวและเงินเดิมพัน 1,200,000 บาท แสงมณีเคยผันตัวไปชกมวยสากลเมื่อปี 2556 และสามารถคว้าเหรียญทองเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย กระทั่งเป็นตัวแทนทีมชาติไทยขึ้นชกศึกชิงแชมป์เอเชีย แต่สุดท้ายพ่ายในรอบชิงเหรียญทองแดง จึงค้นพบว่าเส้นทางนี้คงไม่เหมาะกับตัวเอง จึงหันกลับมาชกมวยไทยอีกครั้ง แสงมณีมีแสนชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นไอดอล โคตรมวยระดับตำนานที่โลดแล่นอยู่บนผืนผ้าใบมาอย่างยาวนาน และเป็นที่เคารพนับถือของนักมวยรุ่นน้องทั่วทั้งวงการ ทั้งเรื่องฝีมือและความประพฤติที่ไม่มีเรื่องเสื่อมเสีย แสงมณีเคยได้มีโอกาสฝึกซ้อมร่วมกับแสนชัย สมัยอยู่ที่ 13 เหรียญพระราม 9 แม้ปัจจุบันทั้งคู่จะซ้อมอยู่คนละค่าย แต่ความสนิทสนมก็ไม่เคยเสื่อมคลาย ปัจจุบันแสงมณีเซ็นสัญญาร่วมค่ายใหม่สกาแฟมวยไทยเป็นเวลา 3 ปี พร้อมค่าตอบแทน 1,700,000 บาท ภายใต้การดูแลของน้องใหม่วิภาดาบุญยอหัวหน้าคณะ ลูกสาวคนสวยของบิ๊กหมานสมานบุญยอ และจากนี้ไปมาจับตาดูกันว่า ยอดนักชกรายนี้จะสร้างตำนานบทใดให้กับวงการมวยไทยได้อีกครั้ง